สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ พบกับกับเกษตรเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับผมเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็วันที่ ที่เท่าไหร่นะที่สี่ เดี๋ยว เดี๋ยวมาชมนะครับผม ไม้เศรษฐกิจนะครับเป็นไม้ผลไม้ที่ ค่อนข้างที่จะมีราคานะครับในประเทศเกาหลีใต้เนาะครับผม เป็นไม้ที่ หากินยากนะครับผมเป็นไม้เศรษฐกิจอีกอีกผลไม้หนึ่งนะครับเป็นผลไม้ที่มีวิตามิน นะครับ ซึ่งนุ่งเกษตรนะครับ ได้ เฒ่าแก่เนาะเฒ่าแก่ได้นำ เมล็ดพันธุ์นะครับมาจากประเทศฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์นะครับผมซึ่งเป็น เมล็ดสายพันธุ์ เวลาสุกนะครับจะแซ่บ นะครับลูกลูกลูกจะไม่ค่อยยาวนะครับลูกจะเป็นป้อมๆสั้นๆเนาะ นะครับแต่ว่ารสชาติ นะครับเมื่อในเมื่อเขาสุกนะครับถ้าสุกมากนี่เนื้อจะหวาน นะครับเป็นพันธุ์มะละกอ ทางฟิลิปปินส์เนาะ แล้วลุงเกษตรก็เลยเอาเมล็ดสดๆมานะครับมาบี้ล้าง บี้ล้างให้สะอาดๆแล้วก็เอามาเพาะชำ ใส่ถาดนะครับผม ไว้ใส่ถาด ใส่ถาดก็ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับก็งอกขึ้นมาแล้วนะครับโดยบ่ต้องมาตากแห้งเสียเวลาเนาะ เฮ็ดแบบ ชนิดแบบรีบร้อนนะครับผม อันนี้ขยายไว้นะครับ อันนี้ปลูกตั้งแต่ ได้สองสัปดาห์นะครับได้ประมาณได้สองอาทิตย์แล้ว นะครับประมาณสองอาทิตย์เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยก็มีจำนวนหลายนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นรุ่นหลังปลูก ได้ประมาณ สามสี่ มือแล้วนะครับผม ตั้งแต่วันที่ สามสิบ สามสิบเมษายนปลูกตั้งแต่ตั้งแต่สามสิบเมษายนอันนี้ปลูกประมาณสิบหก สิบหกหรือหกเมษายนประมาณนั้นครับผม เนี่ยการเจริญเติบโตของต้นนะครับผมได้รับแสงแดดดีนะครับเขาก็ใหญ่ไว้เนาะใหญ่ไว้เป็นลำต้น นะครับเป็นไม้เศรษฐกิจ นะครับ สามารถ ต่อยอดนะครับสามารถที่จะ เพราะว่าในในประเทศเกาหลีนะครับผมมะละกอนะแพงแห้งนะครับลูกละ ลูกละร้อยกว่าบาทสองร้อย นะครับ ซึ่งราคามันก็สูงเนาะเฮาซื้อกินมันก็บ่ไหวนะครับผมลูกน้อยๆส่ำกำปั้นเนี่ยนะครับส่ำใหญ่ใหญ่กว่ากำปั้นนุ่มเกษตรนิดนึงนะครับลูกละร้อยกว่าบาท มันก็เฮ็ดให้เฮ็ดให้เราได้คิดว่า เออ ถ้าเราอ่านำเพาะพันธุ์อ่าพัฒนาเอง เอามาเพาะเมล็ดเอง มาเลี้ยงเองนะครับ ประมาณห้าหกเดือนก็สามารถถ้าเราดูแลดีนะครับ สี่ห้าเดือนห้าหกเดือนประมาณนั้นเนาะก็อ่ามีผลผลิต ให้เราได้เก็บเกี่ยวให้เราได้เก็บกินนะครับ ถ้าเหลือจากนั้นเราสามารถไปเก็บไว้อ่าเอาไปขายอยู่บ้านไทย หรือว่าแบ่งปันพี่น้องไทยในเกาหลีเรานะครับ ก็สามารถเฮ็ดได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะเอามาปลูกประดับนะครับ ทางคนเกาหลีเขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าบ่บ่บ่มีไม้อ่าไทยเท่าใดนะครับผม พวกผลไม้ไทยนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ อย่างเช่นมะละกอพาพายานะครับผม มันก็รู้สึกว่าหากินยากเนาะว่านี่มันเป็นมันเป็นที่มันเป็นที่อ่าสนใจนะครับ เป็นจุดสนใจของของคนต่างชาติเนาะพวกอ่ามะละกอไทย สายพันธุ์ไทยสายพันธุ์มาจากฟิลิปปินส์นะครับหนุ่มเกษตรก็เลยมาเฮ็ดให้เฮ็ดให้เถ้าแก่เขาเจ้านำเนาะแล้วก็เพื่อไว้กินนำแบ่งปันพี่น้องนำนำอยู่แถวๆใกล้ๆกันนะครับลองเหลือจากนั้นนะครับ เอาไปสามารถเอาไปขายนะครับ เอาไปขายอยู่มาร์ทไทย มันเป็นร้านไทยมาร์ทไทยเนาะเราสามารถเอาไปขายนะครับ ลูกน้อยๆนะครับก็ลูกใหญ่กว่ากำปั้นนิดนึงก็ลูกละร้อยสองร้อยเนี่ยมันก็เป็นราคาเนาะห้าพันวอนหกพันวอนก็ว่าไปลูกน้อยๆก็ได้หนุ่มเกษตรก็เลยเสียดายเงินนะครับ แล้วเรามีพอมีพื้นที่นะครับ พื้นที่เอ่อในสวนในสวนเราก็สามารถที่จะไปปลูก ไปปลูกรอบๆอ่ารอบๆบริเวณเราเนาะช่วงหน้าร้อนสามารถไปปลูกข้างนอกได้ แต่ว่าถ้าอยากให้ดีเราก็สามารถปลูกในเฮาเลยนะครับ ถ้าเผื่อเข้าหนาวมานะครับเราก็บ่ต้องย้ายบ่ต้องหยังให้เสียเวลาเนาะนี่ก็คือ ก็เลยว่าอยากจะแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนได้เบิ่งกันนะครับ การอ่าใช้ชีวิตนะครับ อยู่ในต่างบ้านต่างเมืองเรานะครับเราก็หาผลผลิต อันไหนที่คนไทยนิยมมักกินนะครับ ที่หากินยากที่ราคารู้รู้สึกว่าค่อนข้างแพงนะครับเราเสียดายเงิน ในเมื่อเรามีโอกาสเรามีพื้นที่นะครับผมอ่าเราก็สามารถที่จะซื้อเมล็ดพันธุ์หรือว่าซื้อเอ่อมะละกอสุกนะครับ ที่ลูกสุกๆมากินแล้ว หลังจากนั้นเราก็กินแล้วก็เราก็มาสามารถที่จะล้างล้างเม็ดให้สะอาดๆแล้วก็มาอ่าใส่ถาดใส่ถาดหลุมเนาะครับเนาะแล้วก็เอาพิษมอสมาอ่าปักเสียบชำลงไป เสียบเพาะกล้าลงไปนะครับผม ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับแล้วเดี๋ยว เมล็ดเขาก็จะแตกงอกขึ้นมานะครับ ได้ไวอยู่นะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วหนุ่มเกษตรก็จะหาทุเรียนมาปลูกนะครับ ปลูกทิ้งไว้ถึงเจ้าของถึงหนุ่มเกษตรจะอยู่โดนหรือว่าจะอยู่โดนหรือว่าจะ ตอนไหนอ่าจะได้ไปไปตอนไหนก็อย่าปลูกไว้ให้เขาเจ้าซะนะครับ ให้คนรุ่นหลังที่มาทำงานต่อไปนะครับ ได้เมืองได้กิน ใน อ่าฝีมือแรงงานไทยเฮานะครับผม นี่ก็นำมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ชมเนาะ ปลูกมะละกอนะหรือว่าพะพายานะครับผม เพื่อที่จะ ไว้กิน นะครับ หลักสำคัญคือไว้กินนะครับ คนอีสานเฮาเนี่ยขาด อ่ามะละกอบ่ได้นะครับ ส่วนมากเฮาอยากกินส้มตำนะครับเฮาบ่ต้องไปหาซื้อแพงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหนุ่มเกษตรจะหาไอ้พวกมะเขือเทศนะครับ พวกเครื่องครัวมาปลูก เพื่อที่จะ ลดต้นทุน เพื่อที่จะ save เงินเจ้าของเนาะสิ่งที่เราสามารถเฮ็ดได้ หรือเรามีโอกาสที่จะเอามาปลูกได้นะครับ เอามาปลูกเอามา อ่าดูแลนะครับเราก็สามารถที่จะได้กินผลผลิตเหล่านั้นบ่ต้องไปซื้ออยู่มาร์ทไทยอยู่ร้านไทยมันแพงนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองแพงหาเงินมาก็ เก็บนะครับ ส่วนเก็บให้มัน ส่วนที่เราสามารถปลูกได้เราก็ มาปลูกเพื่อที่บ่ต้องซื้อเขาเจ้าเนี่ยดังนั้นลุงเกษตรก็เลยนำมาอัปเดตนะครับ การใช้ชีวิตอยู่หรือว่าการ อ่าการขยายพันธุ์นะครับ อ่าพวกผลไม้นะครับ ผลไม้เศรษฐกิจ ผลไม้ที่ค่อนข้างราคาแพง หนุ่มเกษตรว่าแพงนะ นะครับ ลูกใหญ่ๆลูกละสี่ห้าร้อย สามสี่ร้อยลูกส่ำกำปั้นนี่ก็ยังลูกละร้อยกว่าบาท สองร้อยแล้วครับผม ดังนั้นหนุ่มเกษตรก็เลยอยากจะ อ่ามา อ่าแชร์ให้เห็นซื่อๆนะครับ การ ที่เราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะเราถ้าเราขยันนะครับ ถ้าขยัน รับรองว่า บ่อดตายนะครับผม อย่างเช่นชะอมนะชะอมไทยนะครับเถ้าแก่เพิ่นสั่งมา จากไทย อันนี้ก็สามารถ เป็นราคาคือกันนะครับผมชะอมไทย ปลูกดีๆเอาไปขายอยู่มาร์ทไทยนี่ได้เงินดี เนี่ยหากินยากนะครับผมชะอมไทย ส่วนคนเกาหลีเขาบ่รู้ว่ากินได้หรือบ่ได้ดอก แต่ว่าหั้น ทางเรานะครับ เอาไปขายอยู่มาร์ทไทย ทางคนไทยก็ แบ่งปันนะครับ แบ่งปัน ขายถูกๆอย่างเงี้ย หรือว่า อ่าให้เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไป อ่าแจกจ่ายญาติพี่น้องที่ร่วมทำงานใกล้ๆกันได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อัปเดตให้ชม นะครับ ในการ อ่าขยายเพาะพันธุ์ที่จะเอามาอ่าบริโภคเองนะครับ เอามากินเอง แล้วก็มาแบ่งปัน เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไปต่อยอดอีกเนาะนี่ก็คือ มะละกอนะครับปลูกมะละกอ ผลไม้ อ่ายอดฮิตนะครับ ผลไม้เศรษฐกิจ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังนะครับผม สวัสดีครับ